มันนอกมันนอกไฟดับ
ไฟดับค่ะ
ไฟดับค่ะ <laughs> ฝนไม่ตกไฟดับใช้ได้เนาะ ไปเดินไป
ไฟตกไป
เออฝนก็ไม่ตกไฟดับบ้านเรา มันนอกมันนอก เนาะ
ดัน
จ้าเดินไป เดินมา เดินมาค่ะ
ดันมา
พาหมีไปดูพระจันทร์ดิ อ่ะเดินไป เดินไปหลังบ้านไป
ให้หนีมา
เดินมาเดินมา อ่ะเดินมาค่ะ เดินมาไฟดับมาแล้วทางนี้
ไม่เห็น
นี่พระจันทร์อยู่ทางนี้พระจันทร์ออกมา ทางนี้พระจันทร์อยู่นี้
ไม่เห็น นั้น
มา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 เปิดประตูกัน ครับอ่ะออกมา ประตูแล้วค่ะ เชิญ
มันไม่ร้อน
ข้างนอกเย็นกว่าป่ะ
ร้อน
ไม่ <laughs> ไป ไปดูพระจันทร์ไหม
ไม่ร้อน
เดี๋ยวพ่อพาไปดูพระจันทร์ไป
ไม่ร้อน
ฮะ ร้อนดิ ไฟมันดับก็ร้อนเหรอ
ดับ
ไฟดับ
ไฟดับ
เออ ไฟจะมาตอนไหนเนาะ ฝนก็ไม่ตก ไฟดับเฉยเลยเนาะ ไปดูพระจันทร์ไหม
ไฟดับ
ไปจากก็เดินมานี่ตามมา
ไฟดับมา
ไฟมันดับก็ไปได้พ่อพ่อมีไฟฉายอยู่นี่ไง พ่อมีไฟฉายอยู่เด้ไปมาเร็ว เดี๋ยวพ่อพาไปดูพระจันทร์เร็ว พระจันทร์มีมีกระต่ายด้วยนะ พระจันทร์นะ
ไม่
ไม่ไปเหรอ ไม่ไปดูเหรอมาเร็วขี่ยานไปพระจันทร์ไป
ไม่
ไม่ไปเหรอ ไปเข้าห้องงั้นน่ะ ให้พ่ออุ้มไหม
ไม่
ไปพ่ออุ้มเนี่ยพ่อเปิดประตูแล้วไปเดินไป
นม นม นมตัดนี่นะ
อ่ะดูพระจันทร์แล้ว มีกระต่ายไหมพระจันทร์
เอมี่
ไม่มียังไง พระจันทร์อยู่บนกระต่ายอยู่บนพระจันทร์น่ะ หาดูเร็วมาดูมาดู เดี๋ยวพ่อพามาดูแล้ว
เห็นบูด
มันมืดเหรอ
มันบูด
ใช่เหรอ มันเห็นอยู่มองเห็นอยู่เนี่ย มาดูดิ
มันบูด
ไหม
ดอกดำดอก
อยู่ข้างนอกเหรอ
ค่ะ
ค่ะ ไหนเดินมาดูตาล เรียกตาลดิ ตาลพาพลอยหน่อย ร้อนไฟดับ บ้านพลอยไฟดับ ฝนไม่ตก ไฟดับเฉยเลย ค่าไฟก็แพง ไฟมาดับอีก พลอยนอนไม่ได้เนาะ ไฟดับ อำเภอขวาวไฟดับ
มันนอนได้
เออ นอนไม่ได้ ไฟมันดับเนาะ มันร้อนเนาะ นอนไม่ได้เนาะ ใช่ไหม
ไม่ดับ
หมีก็นอนไม่ได้ หมีร้อนใช่ไหม
ไม่
ร้อนไหม
หมีนอน
อ๋อพลอยร้อนไหม
บนโดน
อ๋อพลอยร้อน หมีไม่ร้อน
ปวดดมแล้ว
โอ้ยเปิดพัดลมก็ไม่ได้เนาะ
ปวดได้
เปิดได้ที่ไหนไม่มีไฟอ่ะ
พูด
มา มาดูพระจันทร์รอมา
มืด
เมื่อที่ไหนมองเห็นไหมเห็นต้นมะม่วงไหม
ไม่เห็น
เห็นดิ
ไม่เห็นบ่วง
เห็นมะม่วงไม่เห็นเลยเห็นพระจันทร์ตาลอยู่ในตาล
ก้าน
ตาลเอ้ย นี่ไงพระจันทร์มาดูดิ
จาน
ไหนมาดูมาดูพระจันทร์มาเดินมา
จันนมนะ
ตาลมันร้อนไปกินนมอยู่ตาลมันร้อนเห็นไหมเนี่ยนี่ไงตาลนี่ไง ตาลร้อนไหม
ตาโดนไหม
ตาลร้อนไหมพลอยถามอ่ะอืม ไปเดินตามตาลไป ข้างนอกเย็นกว่านะ
นกยิงจางนะ
ข้างนอกเย็นกว่าแล้ว
เห็นนี่นะ
ใช่รถเก๋ง
ลูกเดียว
ไหนอากงนอนนั่งรออยู่ ดูพระจันทร์อยู่เลยมันร้อน
กง
อืมมาดูพระจันทร์ดิไหนพระจันทร์
ตานุ่น
ไหนพระจันทร์อยู่นู่นเหรอพระจันทร์โอ้ นี่กระต่ายหรือว่ากระต่ายนู่นเห็นกระต่ายไหม
ตาย
กระต่ายอยู่บนพระจันทร์
ตาย
ใช่เห็นกระต่ายตัวน้อยๆนะ ใช่ไหม
ตาย
ตาลตาลร้อนเห็นไหมตาลร้อน
ตาย
ตาลก็ร้อน
ตาย
ไปดูพระจันทร์กัน
ตาย
อืม
ตาย
อืม กระต่ายอยู่ไหนกระต่ายอยู่บนพระจันทร์ดิลูก เคเคไม่เห็นกระต่ายไหม
พระ
ไหนกระต่ายกี่ตัวบนพระจันทร์กระต่ายกี่ตัว
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก ใช่เหรอ
ตาย
กระต่ายกี่ตัวนับให้ดูดิ
กันละ
ไหนกระต่ายกี่ตัว
ยันบ่า
ไหนเห็นไหม
ย้อน
เห็นกระต่ายไหม
ย้อนผัง
ร้อนไหม ร้อนไหมไฟดับ
ให้จับ
เออบ้านพลอยไฟดับเนาะ ใช่ไหม
ให้เห็น
<laughs> ร้อนจน ร้อนไหม ปูเสือเลยเนาะปูเสือเก้าอี้มานั่งดูพระจันทร์
อี
เห็นกระต่ายไหมเงยหน้าดูพระจันทร์ดิ เห็นไหม
บัว
กระต่ายกี่ตัว นับกระต่ายให้พ่อดูหน่อยดินับกระต่าย หนึ่ง นับได้กี่ตัวกระต่าย
สี่ห้าหก
สี่ห้าหกเลยเหรอ อันนี้ไปโรงเรียนมาไหมไปเนี้ยไปโรงเรียนไหม ไปโรงเรียนไหม
ปูหยาง
ได้ไปโรงเรียนไหมวันนี้ ไม่ดำ ไอ้ดำไปแล้วไอ้ตาลนะตาล ตาลมาดูพระจันทร์เหมือนกัน ใช่ไหม
จาน
ตาลมาดูพระจันทร์ไม่ไปไม่เดินนนมดมดนั่งลงนั่งลง
จาน อ่า
นั่งลงนั่งลง
จานดำ
นั่งลงนั่งลง
ดำ
ไม่ไปไม่ไปใส่รองเท้าก่อนใส่รองเท้าก่อนไหนรองเท้าพลอยอยู่ไหน
นั่งก่อน
นั่งก่อนแล้วนั่งก่อน ร้อนร้อน
แต่
เออร้อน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 
ยันด้วย
เย็นไหมเย็นยัง
เอายันด้วย
เย็นยัง
เอายันด้วย
หืม
เอายันด้วย
เอาอะไรเรียน หืม เอาอะไรเรียน หืม อาจารย์บ้านพลอยไฟดับทำไงทีนี้ พัดลมก็เปิดไม่ได้นอนไม่หลับเลยเหงื่อแตกพับๆเลยเนี่ย อาจารย์
จันโดมา
อาจารย์ลงมา อาจารย์ลงมานี่ <laughs> อาจารย์ลงมาโอ้ยต้องพัดให้แล้วนี่ถือพัดมาเนี่ย
นั่ง
โอ้ยเย็นไหมเย็นไหมเย็นไหม
จังนั่ง จังนั่ง
โอ้ยน่าสงสารจังเลยพระจันทร์ลงมาเลยพระจันทร์ลงมานั่งเนี้ย
จังนั่ง เอ๊ะ
เรียกพระจันทร์อยู่พระจันทร์อยู่ไหนกระต่ายมีเนาะพระจันทร์กระต่ายมีไหม
นี่
ไม่มีเหรอ
ใจมี
ไม่มีไม่มีไม่มีกระต่ายเหรอ
ไปมี
กระต่ายอยู่พระจันทร์นะเห็นไหมสองตัวหรือสามตัวเนาะ
มัน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นกระต่ายไหม
เห็นเห็น
เห็นกระต่ายไหมคะ
เห็นดู
เห็นกี่ตัวคะ
เห็นดู
เห็นกระต่ายกี่ตัว
เห็นดู
เห็นกระต่ายกี่ตัว
เห็นดู
นับนับให้พ่อดูดิ
กี่ห้าว
<laughs> สี่ห้าหกเลยเหรอ โอ้หลายตัวกระปูมั้งอ่ะ ไต่กันกระปูมั้งไม่พระจันทร์ละมั้งไม่กระต่ายละมั้ง
ปูมั้ง
อือฮึ
คุณป่า
เอ้ยไหนหมาสองตัว ไหนตาลอยู่ไหนตาลตาลเดินมาแล้วตาลเดิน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 มาแล้วเนี่ย อันนี้พลอยพลอยร้อนพลอยร้อน
กันมา กันมา
ตาลมานี่